สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะทำกิจกรรม
มารีวิวเครื่องกดน้ำ
มารีวิวเครื่องกดน้ำ
เย่ มาเริ่มกันเลย
มาเก็บก่อน
ไหนดูซิแกะออกมาซิให้ป้าช่วยแกะ เอาแล้วเต็ง <laughs> ไม่ช่วยแกะ
ไม่หนูเก็บ ตะดำ
แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ เราเตรียมน้ำสะอาดมาด้วยค่ะ
อ่ะแก้ว
ตอนนี้เขาให้อันนี้มาด้วยนะจ๊ะคือค่ะ นี่มันคือลูกเป็ดนะเราไม่รู้ว่าเราต้องใส่อันนี้
ไหนดูสิคะ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องใส่ถ่านก่อน เดี๋ยวป้าต้องช่วยใส่ถ่านก่อน เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเข้าไปในนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ถ่านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกดน้ำออกมา เราจะใส่น้ำลงไป แล้วเราก็จะกดน้ำออกมา
กดน้ำออกมา
มีแก้ว 3ใบ ให้น้องทับทิม1อัน แล้วก็น้องเพชร1อัน
ไม่ให้หนูไหน
อยากมีโต๊ะของตัวเอง
เราต้องใส่ถ่านลงไป
ค่ะ หงายก้นสิหงายก้น
อะไรคะ หนูจะเอาอะไรคะ
โอเคแค่ไหนปาปิดฝา
แล้วเราก็ปิดฝาแล้วเราจะใส่อันนี้
ขั้นตอนนี้นะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนิดนึงนะคะ
เสร็จแล้ว ก็ใส่ลองดูข้างหน้า
น้องก็อยากมีส่วนร่วม
ใส่น้ำ ปาเทให้เดี๋ยวจะหก ค่อยเท
ไม่ใช่เราเทตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันอันนี้
ค่ะ
มันมีปีกด้วย
เขาเป็นนกเนี่ย
โอเคไม่ต้องเตะเนาะ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นเป็ด
เดี๋ยว
เขาเป็นเป็ดแต่ว่าเขามีปีกเหมือนนก
ให้ป้าช่วยเท
อันนี้ต้องคว่ำมันจะได้ง่าย
เลย ใช่
<laughs> นกเวียนหัว นกเวียนหัวเลยอะ
ไม่ใช่มันคือเป็ด
อ่ะ โอ
อ๋อ เป็ดเหร้อคะ อ่ะ ใส่แก้วลงมา
อันนี้แก้วใส่ไปก่อนเดี๋ยวต้องทำมาทางนี้สิอันนี้มันทางนี้
ยังไงคะ
นี่ กดข้างบนตรงนี้
หยดออกมานะคะ ดื่มได้เลย หมดแก้ว ตู้กดน้ำ
ถ้าน้ำหมดแล้วต้องเติมเองก็ได้
ค่ะ ถ้าน้ำหมดเราก็เติมลงไปได้ ดื่มอีกไหมคะ กด ใส่แก้วมา
เราไม่ต้องเอาไปทิ้งนะมันคือของเด็ก
กดยังไงคะ โอ้ นี่ไงน้ำมันไหลออกมา อ้าว หล่นแล้ว
<laughs>
นี่ไง น้ำหยดออกมาแล้วเพื่อนๆ
มันจะหมดแล้ว
ไหนหยดไหม
หยดสิมันหยดเยอะอยู่นะ
อังไว้หน้า เต็มแล้ว
นี่